คนที่เชื่อว่ามหาบัวหรือหลวงตามหาบัวเนี่ยเป็นพระ อรหันต์ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมบูรณ์แบบจนบรรลุธรรมสูงสุด ซึ่งมันเป็นความผิดที่ ที่ผิดอย่างไปถึงยอดเลย ผิดถึงยอดเลยถึงอรหันต์เลยซึ่งมันเป็น ซึ่งมันต้องแก้ไข มันต้องบอกกันเพราะว่ามันไป ผิดได้ยังไงผิดอย่างนั้นจะปล่อยให้เป็นผิดผิดไปงั้นมันก็พังหมดที่ศาสนาพุทธ เพราะอาตมายังจำเป็นจะต้องพูดอย่างน้อยก็จะต้องเห็นว่าเออ คนในประเทศไทยเนี่ย เข้าใจอย่างที่อาตมาพูดอย่างชาวอโศกนี่ เข้าใจได้แล้วถูกต้องและก็ลดความเข้าใจอย่างที่ไปนั่งหลับตาก็ดีไปปฏิบัติแล้วก็มี อะไรต่ออะไรบรรยายอย่างหลวงตาบัวบรรยายนั่นแหละสำนวนโอ้โหเก่งนะโวหารเก่งถ้าเผื่อว่าอาตมาเห็นว่าคนไทยเนี่ยเอาแต่คนไทยกันแล้วกัน ในประเทศไทยนี่แหละ ถ้ากระแสของความเข้าใจ เข้าใจถูกต้องนะไม่เข้าใจผิดว่ามหาบัวเป็นอรหันต์ และก็มาเข้าใจสิ่งที่ถูกต้องเป็นสมาธิิว่าอ๋ออรหันต์จริงๆหรือว่าอริยธรรมของพระเจ้าโลกุตตรธรรมพระเจ้าเป็นชนิชนี้ อย่างที่อาตมาจะบรรยายไปอีก ยังเข้าใจกันได้ไม่เท่าไหร่หรอก อ่ามันไม่ง่ายอ่ะมันมันก็ยากก็เห็นใจก็เข้าใจอยู่ จึงต้องพยายาม นะจนกว่าจะได้ผลพอสมควรถึงเห็นสมควรแล้ว ว่าเออเข้าใจกันได้มากแล้วอย่างน้อยก็ต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอาตมาจะหยุด แต่นี่ยังไม่ถึงหรอก ยังเข้าใจไม่ได้ยังเข้าใจเชื่อมหาบัว ว่าเป็นอรหันต์เป็นพระ ปฏิบัติบรรลุสูงสุด ซึ่งมันมันผิดจริงๆอ่ะเพราะมหาบัวนี่แค่ สักกายทิฏฐิอันแรกก็เข้าใจไม่ได้อยู่แล้ว สังโยชน์เบื้องแรกข้อแรก เข้าใจไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งจะให้เข้าใจเรื่อง แยกกายแยกจิต เข้าใจว่ากายอย่างไรไม่ใช่กายอย่างไรคือกายที่เป็น ยังไม่ใช่กายเป็นชีวะและก็ไม่ใช่กายแล้วด้วยแต่ยังติดอยู่กับชีวะ อย่างนี้เป็นต้นเป็นพีชะ อย่างไรเป็นจิตนิยามอย่างนี้เป็นต้นซึ่งแยกกายแยกจิตให้ออก ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนั้นนะเป็นมูลกรรมฐานของ นักบวชทุกองค์ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องกันแล้ว แยกกายแยกจิตนี่ไม่ได้ไม่มีทางบรรลุอรหันต์ขอยืนยันเลย นะจึงเป็นมูลกรรมฐานเบื้องต้นที่พอพระบวชปั๊บอุปัชฌาย์จะต้องอธิบายการแยกกายแยกจิต ที่อธิบายโดยใช้ มูลกรรมฐานห้าคือผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเรียกว่ากรรมฐานห้าเนี่ย เดี๋ยวนี้ไปอธิบายผมขนเล็บฟันหนังแยก เป็นไตรลักษณ์
เป็นสิ่งเป็นสิ่งปฏิกูลครับ
นะ
ให้ให้พิจารณาเป็นสิ่งปฏิกูล
เป็นสิ่งปฏิกูลเป็นไตรลักษณ์อะไรอะไรไปเป็นสิ่งที่น่าเบื่อน่าชังอะไรไปหมด ให้ปล่อยให้วางเฉยๆไม่ได้แยกกายแยกจิตเลย เพี้ยนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่มีมรรคไม่มีผล นะซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องหัวใจสำคัญของศาสนาพุทธ ถ้าผิดเพี้ยนไปแล้วมันก็จบเลยจบเฮเลย มันไม่มีทางเลยตลอดชาตินี้ไปอีกชาติหน้าชาติหน้าอีกไม่รู้กว่าจะ พบสัตบุรุษเพราะชีวิต ที่ในในชาตินี้ขออภัยยกตัวอย่างมหาบัวนี่แหละ บวชมาตั้งโอ้โหอายุเก้าสิบกว่ากว่าจะ สิ้นชีวิตกว่าจะเสียชีวิต ก็ได้สอนผิดมาตลอดจนกระทั่ง สุดท้ายก็หลงว่าตัวบรรลุและก็สอนที่ผิดผิดนั้นมาจนกระทั่ง แล้วคิดดูที่เนี่ยมันจะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จริงๆด้วยก็ยอมรับนับถือกันอยู่โอ้โห ขนาดในระดับว่าเป็นผู้ที่เป็นผู้ฉลาด ใน สังคม คนฉลาดในสังคมในระดับคนฉลาดนับเป็น ผู้ที่มีที่เป็นที่รู้กันว่าโอ้นี่เป็นระดับหัวคิด เป็นระดับนักคิด เชี่ยวชาญไหวพริบเชี่ยวชาญอะไรเรื่องโลกเรื่องสังคม เรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอะไรเชี่ยวชาญ ก็ยังเข้าใจผิดยัง หลงผิดว่ามหาบัวเป็นอรหันต์อยู่นั่นน่ะ ต้องเห็นใจอาตมาบ้างว่าอาตมาต้องแก้ มันเป็นเรื่องของหัวใจศาสนาพุทธอาตมาไม่แก้ไม่บอกไม่ชี้เข้าไปอย่างแท้จริงเนี่ยมันไม่ได้ มันบรรลัยเลยมันผิดเลยมัน มันจบเลยมันปิดประตูเลย นอกจากปิดประตูแล้วก็ไปพาทำลายศาสนาพุทธอีกด้วย มันก็จำเป็นนะอันนี้ก็ขอ ต้องขอยืนยันนะเพราะงั้นคนที่ยังอ่านจิตตัวเองไม่ออกจัดการกับจิตตัวเอง ให้มัน จับจิตได้ว่าอย่างนี้มัน มันเป็น อย่างน้อยก็เป็นอกุศล และอย่าทำให้จิตมันเป็นอกุศล จิตมาอกุศลง่ายๆคืออะไร นะก็เอาแค่ชั่วดีก็ได้มันเป็นสิ่งที่ชั่วตามที่คุณเข้าใจไม่ทำชั่วทำดีนี่เป็นโลกียะ สูงขึ้นไปกว่านั้นจิตของคุณมันจะมีราคะ มันจะมีโทสะ หรือมันโมหะคือมันแยกไม่ได้ว่าราคะหรือโทสะ คุณรู้จิตของคุณแล้วคุณก็ไม่ให้มันเป็น แค่สะกดไว้ สะกดจิตไว้ไม่ให้มันทำราคะไม่ให้มันทำอาการโทสะไม่ให้มันทำอาการราคะ เป็นสมถะ ก็ยังเป็นการทำใจในใจ แต่ถ้าจะเป็นโลกุตระแล้วจะต้องรู้เหตุแห่ง ตัวแท้ก็คือราคะโทสะนั่นแหละคือเหตุ แล้วก็ทำให้ราคะจางคลายหรือดับทำให้โทสะ จางคลายอ่อนลงหรือดับ นั่นคือการทำใจในใจเป็น เรียกว่าสัมมาทิฏฐิแค่จากอาการให้หรือถือศีลก็ตาม นะหรือถือศีลก็ตามก็อ่านอาการจิตที่มีกิเลสจับกิเลสได้นี่เป็นสังกัปปะเจ็ด อยากจะให้พิสูจน์ปัจจุบันธรรมเนี่ย พิสูจน์แล้วเป็นวิทยาศาสตร์อย่างที่คุณพูดเนี่ย นะมันพิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์ปัจจุบันธรรมเนี่ย แล้วคุณจะมีความรู้เอง อย่างน้อยอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ว่าคุณมีสัญชาติ สัญชาติที่มันลึกของคุณคุณสัมผัสอะไรคุณได้อันนั้นของคุณเอง และอาตมาจะบอกว่ามันไม่ผิดหรอกถูกต้องก็ได้ มันไม่ผิดหรอก นะแต่ไม่อยากให้เอามาใช้พร่ำเพรื่อหรือว่าใช้เป็นองค์ประกอบนำ แต่ใช้เป็นเครื่อง ตรวจสอบ ใช้เป็นเครื่องเสริมตรวจสอบ เท่านั้นพอแล้ว อย่ามาใช้เป็นเครื่องนำเครื่องนำนั้นมันจะจูงเราหลงทางและมันจะเลอะเทอะไปกลายเป็นพวก คิดสร้างฝันเฟื่องอะไรอะไรเป็นเลอะเทอะไปเลยไม่เอา นะใช้เป็นเครื่องตรวจสอบเหมือนกับใช้พระไตรปิฎกเป็นเครื่องตรวจสอบเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะเท่านั้นพอแล้วนะ เอาตอบอย่างนี้แค่นี้กันแล้วกันนะไม่มุดไปจาความประเดี๋ยวจะมีอะไรอะไร ให้พูด ถึงเรื่องที่ลึกๆลับๆชอบนัก นะและชอบจัง นะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยรู้เรื่องและชอบจังทำไมจะต้องโง่ไปถึงอย่างนั้นมาก
ครับอีกคือ
คนที่ชอบในเรื่องที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องลึกลับคนนั้นโง่นะ คนที่ชอบเรื่องที่มันไม่ลึกลับสิมันแจ้งสว่างชัดเจนชัดเจนเออเป็นวิทยาศาสตร์อย่างนี้คนฉลาด แต่อยากจะรู้แต่เรื่องลึกลับลึกลับลึกลับแล้ว มันนำพาเราโง่แล้วก็จะถูกคน ฉลาดแกมโกงหลอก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 ไปอาตมา ฉลาดรู้ทันอยู่แต่อาตมาจะไม่ใช้อันนี้มาหลอก เป็นฉลาดแกมโกงเหมือนอย่างที่คนชอบใช้แบบเนี้ย ระลึกชาติอันโน้นอันนี้ไอ้นี่เอามาหลอกพวกคุณตีกินไปเนี่ย มันไร้ศักดิ์ศรีที่สุดเลย นะอาตมาไม่ทำ แบบนั้นมันไร้ศักดิ์ศรีไม่เอา บอกว่าเมื่อวานนี้พ่อครูอธิบายถึงเรื่องอุเบกขา ได้ลึกซึ้งสุดยอดเลยค่ะ ยิ่งทำให้ดิฉันมั่นใจว่าพ่อครูคือสัตบุรุษที่แท้จริง ผู้มีสภาวะเท่านั้นจึงจะเข้าใจและรู้ได้ นะอาตมาขยายความอุเบกขา ขยายความอุเบกขาก็คงจะขยายความแม้กระทั่งถึงเทียบกับความว่าไม่สุขไม่ทุกข์ นะภาษาว่าไม่สุขไม่ทุกข์กับอุเบกขามันยังมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่ากัน ใช้แทนกันได้เป็นไวยพจน์ได้ แต่จริงๆมันมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่ากันอยู่สูง นะไม่สุขไม่ทุกข์นี่เป็นการรู้สภาวะอันนี้แล้วคุณวางไม่สุขไม่ทุกข์ได้ไปจริงๆเลย วางได้หน่อยหนึ่งคุณก็เริ่มเข้าหาอุเบกขาโดยเป็นฌาน นะเป็นฌานเริ่มตั้งแต่ฌานสามรูปฌานสาม เป็นอุเบกขาเข้ามา จนฌานสี่ก็เป็นอุเบกขา พ้นฌานสี่ไปจึงจะเต็มสภาพอุเบกขา เพราะฉะนั้นอุเบกขานี่ก็ยังมีแล้วได้ในฌานที่เริ่มฌานสามฌานสี่ เพราะฉะนั้นไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย พอฌานสามเนี่ยมันยังมีสุขอยู่ พอฌานสี่ไม่มีสุขและมีแต่อุเบกขา เห็นไหมมัน พยัญชนะมันบอกสภาวะธรรมที่ซ้อนลึกซึ้งไปอีก เพราะฉะนั้นฌานสี่เนี่ย เป็นอุเบกขา เต็มตัว ฌานสามเริ่มมีสภาวะอุเบกขาเข้ามาแล้วพอฌานสี่อุเบกขาเต็มตัว สุขก็ต้องหายไป สุขกับทุกข์มันอันเดียวกันสุขทุกข์ก็ไม่มี นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ฌานสี่ก็คือสุขทุกข์ไม่มีอุเบกขาเป็นเป็นฐานที่ตรงกัน พอพ้นฌานสี่ไป เลยไปอีกก็แสดงว่าจบ จบความรู้จบความเป็นไปได้ของจิต ที่หลุดพ้นฌานสี่สูงกว่าฌานสี่ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้แหละเป็นฐานอุเบกขาแท้ปริสุทธา บริสุทธิ์ ปริสุทธา แล้วก็ค่อยๆเจริญไปเป็นปริโยธาตาแล้วก็จิตก็จะเป็นมุทุธาตุที่ มุทุภูตธาตุที่ เก่งขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและเอาไปใช้กรรม ไปใช้ทำงาน เรียกว่ากรรมการทำงานได้เป็นกรรมัญญาเป็นการงานที่เหมาะที่ควรการงานที่ดีที่เป็นประโยชน์คุณค่า เจริญขึ้นเรื่อยๆจิตก็ยิ่งจะเจริญ ก็คือประภัสสร ก็คือเป็นจิตสะอาดเป็นจิตบริสุทธิ์นั่นแหละประภัสสรใช้พยัญชนะว่าประภัสสร ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่ สูงกว่า ในพระไตรปิฎกท่านผู้แปลเป็นภาษาไทยท่านก็แปลเหมือนกันนะท่านแปลว่า บริสุทธิ์ท่านก็ทับศัพท์บริสุทธิ์สะอาด
ครับ
พอมาถึงปริโยธาตาท่านก็แปลว่าผุดผ่อง
ผุดพองขาวรอบ
อ่าหรือขาวรอบผุดผ่อง อ่าพอมามุตุท่านก็แปลว่าอ่อน
อ่อน
ท่านแปลพยัญชนะเลยมุตุอ่อน แล้วก็กัมมัญญาท่านก็แปลว่าควรแก่การงาน พอไปประภัสสรท่านก็แปลว่าผ่องแผ้ว อ่า แปลว่าผ่องแผ้ว อันนี้ผุดผ่องอันนั้นผ่องแผ้ว
ครับ
ฟังแล้วก็เอ๊ะภาษาไทยผุดผ่องกับผ่องแผ้วอันไหนมันแน่กันวะ <laughs> ซึ่งมันพยัญชนะบาลีท่านว่าแค่ห้าคำ แต่ความหมายมันมีสภาวะมันอีกโอ้โหอาตมาก็จะค่อยๆขยายความโดยมีองค์ประกอบมีเหตุแวดล้อมมีกาลเทศะฐานะต่างๆที่เอามาใช้ เพื่อชี้เข้าไปพวกคุณก็จะอ๋อสภาวะที่มันเป็นอรูปถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมันไม่ง่าย นะมันเป็นอรูปมันจะต้องอาศัยอันอื่นๆประกอบแล้วก็เข้าไปรู้อันนั้น นะซึ่งจะแม่มันมันจะพูดยังไงตรงนี้อาตมาว่าอาตมาอธิบายไม่เก่งเท่าไหร่แล้วนะ นะเอานะตามไปกันแล้วกันนะทีนี้คุณคนนี้ตอบไปบอกว่า เพื่อความเข้าใจที่ถูกตรงนี้ฉันขอเรียนถามพ่อครูดังนี้ค่ะ หนึ่ง ในรูปฌานที่สาม มีสุข และมีโสมนัสโทมนัส ฌานที่สามนี่ไปเอาคำในพระไตรปิฎกเลยคำที่พระเจ้าบัญญัติไว้เป็นบาลีและ ท่านผู้รู้ท่านก็แปลกันเป็นภาษาไทย นะฌานสามยังมีสุขและมีโสมนัสโทมนัสหรืออวิมุตจร อันนี้ผู้เราเองอาตมาอธิบายอวิมุตจรเนี่ยเป็นครั้งคราวใช่ไหมคะ อวิมุตจรหมายความว่า มันยังไม่วิมุตติสมบูรณ์มันมีอวิมุตติ แทรกมาจรเข้ามายังยังไม่แข็งแรงเต็มที่ ยังมีสิ่งที่มันไม่บริสุทธิ์ อวิมุตจร ที่จริงวิมุตตินะมันก็บริสุทธิ์แล้วล่ะมันก็มีแป๊บๆอะไรที่มันไม่ทีเดียวมันเป็นเศษเศษธุลีละอองอะไรขึ้นมา แวบมาในจิต ก็เป็นเรียกว่าอวิมุตจรเป็นครั้งคราวใช่ไหมใช่นะมีสุขมีโสมนัสโทมนัส อ่ะไม่ใช่มีสิรูปฌานสามนี่ไม่มีโทมนัสแล้ว โสมนัสก็ลดลงไป นะลดลงไปมีสุข นะเพราะครูเรียกว่าอุเบกขาลำลองอ๋ออาตมาว่าอุเบกขาลำลองฌานที่สามมีอุเบกขาเพิ่มขึ้นลำลองแล้ว พอฌานสี่หมดสุขหมดทุกข์ หมดโสมนัสโทมนัสหรืออวิมุตจรนะหมดเลยอวิมุตจรก็หมดเป็นอุเบกขาเป็นสมาธิที่แท้จริง และเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าใช่ ฌานสี่เต็มรูปเต็มสภาพ ก็ได้สภาพเป็นอุเบกขา ตัวที่หนึ่ง ในใน อุเบกขาห้า ห้ากระบวนการของอุเบกขาห้า ปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญาปภัสรานั่นนะ เพราะงั้นก็เริ่มต้นได้ และอาตมาก็ได้อธิบายให้ฟังแล้วว่า เสริมให้ฟังอีกว่า จิตสะอาดบริสุทธิ์นั้นน่ะ อธิบายอย่างฌานก็คือฌานสี่ อธิบายอย่างสังโยชน์ ก็จะต้องสิ้นอาสวะ สังโยชน์ข้อที่ สังโยชน์ข้อที่สิบ สิ้นอาสวะสะอาดไม่มีอาสวะ แล้วจิตนั่นคือจิตสะอาดบริสุทธิ์ และจิตบริสุทธิ์อันนี้แหละมาเริ่มต้น เป็นหน่วยหน่วยของความบริสุทธิ์ เมื่อหน่วยของความบริสุทธิ์นี่ ตกผลึก ตกผลึกหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยที่คุณทำไปคุณก็ได้เพิ่มขึ้น มันก็จะเป็นจิตที่สะสมลงตั้งมั่น เป็นจิตตั้งมั่น ตัวนี้เนี่ยเริ่มเรียกว่าสมาธิของศาสนาพุทธ ฟังให้ดีนะสมาธิของพระเจ้าไม่ได้เป็นได้ง่ายๆนะนั่งหลับตาปั๊บแล้วจิตนิ่งมันได้สมาธิไอ้อย่างนั้นนะโลกีโลกโลกใครก็นั่งทำเล่นทำหัวไปมันง่ายจะตาย
คือคือได้ได้ความระงับที่ไม่ฟุ้งซ่านเท่านั้น
ไม่ฟุ้งซ่านตอนนั้นเองสงับความไม่ฟุ้งซ่านตอนนั้นเองสมาธิแบบนั้นนะ มันไม่ใช่สมาธิของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธไม่ต้องเป็นหลับตาไม่ต้องมานั่งสะกดอะไรเลยรู้แจ้งความจริงรู้โลกรู้อะไรแล้วรู้จิตและกิเลสของเรามันไม่มี จนกระทั่งมันอาสวะดับ นะอาสวะดับแล้วจิตก็เริ่มต้นเป็น จิตสะอาด สะสมหนึ่งหน่วยมันยังไม่เป็นจิตตั้งมั่น อุเบกขาปริสุทธาหนึ่งหน่วยปริสุทธาสองหน่วยสามหน่วยเป็นปริโยธาตาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มหน่วยแล้วก็ต้องเพิ่มความควบแน่นด้วย เพิ่มความควบแน่น ความแข็งแรงถาวรยั่งยืนด้วยนานขึ้น เพราะฉะนั้นสมาธิตัวนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกโดยศัพท์ว่าสมาหิตะ
มาตะหัง
หรือสมาหิโต เป็นการบริสุทธิ์แล้วตั้งมั่นขึ้นมาบริสุทธิ์แล้วสมาหิตะหรือสมาหิโต นี่เป็นพยัญชนะที่พระพุทธเจ้าใช้เรียกของท่านเป็นสัมมาสมาธิไม่ใช่สมาธิดื่นๆทั่วไปที่เป็น สามัญธรรมดา เป็นสมาธิ สามัญ เรียกว่า สมาธิทั่วไป common common สมาธิ นี่มันไม่ใช่ อ่าอันนี้มัน เป็น
เป็นเป็น
ไม่ใช่ common มัน super
เป็นคำพิเศษ
มันพิเศษนะ ต่อมา ฌานสี่คุณคนนี้บอกต่อมาว่าฌานที่สี่หมดสุขหมดทุกข์หมดโสมนัสโทมนัสอวิมุตจรเป็นอุเบกขาสมาธิแท้เป็นหนึ่งใช่ไหมคะอ่าใช่นั่นอธิบายไปแล้ว ทีนี้สามโสมนัสโทมนัส โสมนัสโทมนัสคือเศษเล็กเศษน้อยของอาสวะใช่ไหมคะ อ่าใช่ อ่าโสมนัสยังไม่หมดอาสวะทีเดียว และหยาบกว่าธุลีหมองธุลีเริงใช่ไหมคะถูกต้องนะธุลีหมองธุลีเริงนั้นมันละเอียดกว่าโสมนัสโทมนัสเข้าไปอีก สี่ธุลีหมองธุลีเริง คืออนุสัยใช่ไหมคะ จะเรียกว่าอนุสัยก็ได้เป็นสิ่งที่เป็นเศษธุลีละอองของ อนุสัยที่มันยังเหลือมันยังไม่หมด นะเพราะฉะนั้นดับธุลีหมองธุลีเริง ธุลีหมองนี้มาจากไหน อาตมาแปลมาจากคำว่า
อโศกะ
วิรัชะ
นันทุรีเริง
นะ
อโศกะ
โสกะ ธุลีหมองเอามาจากโสกะโสกะนี่คือธุลีหมอง นะ โสกะ ธุลีหมองอธิบายสภาวะนะจริงๆโสกะแปลว่าโศก โศโศกเศร้า และมันเป็นตัวตัวนี้เป็น มงคลมงคล
ข้อ สามสิบหก
มงคล มงคลธรรม
คนทำ สามสิบหก
มงคลธรรมข้อที่
สามสิบสามสิบหก
ข้อที่ สามสิบเจ็ดแล้ว ธุลีหมองโสกะ นะโสกะแล้วก็
วิรชะก่อน
วิรชะแล้วก็เขมัง
อ๋อ
โสกะนะ เป็นตัวที่สามหก
แล้ว วิรชะ ถึงจะเป็นสามสิบเจ็ด
อ่าสามสิบเจ็ดวิรชะสามสิบแปดเขมังเกษม เพราะโสกะธุลีหมองอาตมาใช้ศัพท์ภาษาไทยไปประกอบภาษาธุลีมันกับภาษาบาลีเขาด้วย มามันเป็นเศษอ่อนน้อยของความหมอง แล้ว มันจะมาทาง ยินดีทาง ปล่อยปล่อยความเศร้าโศกปล่อยความไม่สบายแล้วเป็นสบายขึ้นมาเป็นการรื่นเริงใจสบายใจอภิปโมทยังจิตตัง ก็เป็นธุลีเริงเพราะมันยังมี เศษธุลีนี่มันก็ยังไม่ค่อยสะอาดทีเดียวมันยังมีธุลีของความ คือไม่มีพยัญชนะแล้วก็เอาพยัญชนะของตัวที่มันจะเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยดีเนี่ยมามาเรียกซ้ำเพื่อให้รู้ว่ามันยังไม่บริสุทธิ์สะอาดทีเดียวนะเลยจึงเรียกว่าธุลี ธุลีหมองก็หยาบกว่าธุลีเริง หมดธุลีหมองโศกะและจึงจะหมดธุลีเริง และจึงจะ สะอาดบริสุทธิ์เกษม หรือเขมัง นะภาษาบาลีก็ว่าเขมังภาษาสันสกฤตก็ว่าเกษมตัวสุดท้าย นะ สิ่งเหล่านี้อาตมาไม่ได้เดา นะที่อธิบายไปทั้งหมดนั้นมันไม่มันเดาไม่ได้หรอกคืนเดา ผิดหมด โอวาทปาติโมกข์โอวาทคือพระคำสอนของพระพุทธเจ้าปาติโมกข์คือหลักฐานหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์สามข้อ ปาติโมกข์สามคำสอนของพระพุทธเจ้าโอวาทคำสอน หลักเกณฑ์สามข้อที่กล่าวไปแล้วนี้คืออะไรก็คือ ภาษาบาลีธรรมสัพพปาปัสสะกรณังกุศลสูปสัมปทาสอง สามสัจจิตตปริโยทปนัง อธิบายสั้นๆก่อนคร่าวๆสัพพปาปัสสะ สัพพปาปัสสะอกรณังแปลว่าเราไม่ผู้นั้นไม่ทำบาปแล้ว อกรณะมันคือไม่ทำ อกรณะกรณะแปลว่าการกระทำ ไม่กระทำแล้วไม่กระทำบาปทั้งปวงสัพพปาปัสสะแปลว่าบาปทั้งหลายทั้งปวงไม่ทำแล้ว หมายถึงจิตพระอรหันต์ โอวาทปาติโมกข์สามที่สรุปแล้วคือจิตพระอรหันต์ อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องมรรคนะ
ครับ
ปาติโมกข์สามไม่ใช่เรื่องมรรคไม่ใช่เรื่องคำสอนปฏิบัติไม่ใช่เป็นเรื่องผล ผู้นี้ไม่ทำบาปแล้ว สัพพปาปัสสะไม่บาปทำบาปทั้งสอง กรรมของผู้กระทำนี้ อธิบายไปหลายทีแล้ว อันแรกท่านใช้คำว่าบาปอันที่สองท่านใช้ว่ากุศล กุศลนั้นคู่กับอกุศล บาปนั้นคู่กับบุญ ท่านใช้ สองสอง โอวาทปาติโมกข์โอวาทสองคำนี้ คนละ มันเป็นสิริมหามายาสลับกัน นะ นี่ก็ยากคนเข้าใจยากเหมือนกัน นะ บาปนั่นคือสิ่งที่อนุโลมเรียกว่าอกุศลได้ด้วยหรือสิ่งที่มีกิเลสนั่นแหละเป็นบาปทั้งนั้น
กาลี
กรรมใดที่เป็นกิเลสบาปทั้งนั้น ผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วจึงทำกรรมที่ไม่มีกิเลสอีก จึงเรียกว่าสัพพปาปัสสะกรณังเพราะฉะนั้นกรรมของพระอรหันต์ที่จะทำต่อไป พระอรหันต์ที่บรรลุอรหันต์แล้วยังไม่ตาย ชีวิตท่านก็จะต้องทำการมีการกระทำมีกรรมต่างๆเพราะกรรมของท่านตั้งแต่ท่านบรรลุแล้วนี่ไม่ทำบาปทั้งปวงแล้วเนี่ย กรรมของท่านเป็นกุศลทั้งนั้น ไม่ใช่บุญ ท่านถึงใช้คำว่ากุศล
ครับ
ถ้าเป็นบุญทั้งนั้นไม่มีบาป โดยเข้าใจว่าบุญก็ถึงเหมือนกุศล
ครับ
ก็ต้องท่านก็ใช้คำบุญ
ครับ
แต่ไม่ใช่ท่านใช้คำว่ากุศล นี่คือหลักฐานยืนยันพยัญชนะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะ โอวาทปาติโมกข์สามกลุ่มเดียวกันนะ
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นคำว่าบาปกับคำว่ากุศลนี่ต้องมีนัยยะสำคัญที่ต้องรู้จริงๆถึงจะอธิบายถูก เพราะผู้ที่ไม่อธิบายไม่ถูกก็ไปแปล โอวาทปาติโมกข์สามเนี่ยละชั่ว ประพฤติดี ทำจิตผ่องใส นี่แปล เป็นโลกี ไม่ถูกต้องเลยทำไม่ได้มันก็โลกีธรรมดาละชั่วประพฤติดี แต่ของพระเจ้านั้นบาปบุญนี่เป็นโลกุตระ ไม่ทำสิ่งที่เป็นกิเลสบาปเนี่ย เมื่อไม่ทำสัพพปาปัสสะไม่ทำบาปทั้งหลายหมดแล้วจบ กรรมที่ท่านจะทำต่อไปนี้ผู้นี้จึงมีแต่กุศล กรรมท่านจะไม่มีอกุศลอีกเลยแน่นอนบาปไม่มีแล้วข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อที่สองกรรมท่านยังมีอยู่จึงจะมีแต่กุศลมีแต่ความดีงามทั้งนั้นเป็น โลกิยะนะกุศลนี่เป็นโลกิยะ แต่บาปบุญนี่เป็นโลกุตระ กุศลเป็นโลกุตระด้วยเมื่อคุณเข้าใจว่าคำว่ากุศลแล้วเมื่อคุณเข้าใจคำโลกุตระบาปบุญอย่างสมบูรณ์แล้วผู้ที่หมดบาปหมดบุญแล้ว บุญก็ไม่ต้องทำ
ทำแต่กุศล
บาปก็ไม่ต้องทำสัพพะเรียกว่าปุญญาปาปะปริคีโน เรียกว่าดับสิ้นทั้งบุญทั้งบาปแล้วไม่ไม่มีบุญไม่มีบาปแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยอรหัตผลแล้ว เมื่อนั้นจึงใช้คำว่าท่านจึงใช้คำว่า ทำกรรมใดๆมีแต่กุศลทั้งสิ้น เพราะสจิตตปริโยทปนังเพราะท่านได้ทำจิตให้สะอาด บริสุทธิ์ขาวรอบบรรลุอรหัตผลหรือบรรลุอรหันต์แล้วนั่นเอง
แม้แต่ทำกุศล
อ่า
ก็ไม่ยึดติดว่าเป็นของของท่าน
เป็นของเราเอาในเติมไปอีกว่าแม้แต่ทำกุศลก็ไม่ยึดติดว่าเป็นเราเป็นของเรา
อย่าง
แต่เป็นของ ที่เกิดอยู่ในโลก ท่านก็ไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของเรา
อย่างนี้ถึงจะเรียก อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าทำจิตให้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่จึงเรียกว่าสจิตตปริโยทปนัง
ครับผม
ทำจิตให้สะอาดขาวรอบเรียบร้อยแล้ว
เด็ก